มาเริ่มแกะของกันนะครับ เพื่อนๆส่งของมาขายนะครับ มาดูกันนะครับ เพื่อนๆถามว่ารับซื้อจริงไหมก็คำคำตอบก็คือรับซื้อจริงครับ นี่ครับ เพื่อนๆส่งเลขที่บัญชีธนาคารมาให้แล้วนะครับเลขที่บัญชีธนาคารโอนเงินกสิกรไทยนะครับ แล้วก็มาดูของกัน อืมเสียงเรียกเข้าพอดีเลยฮะดีนะครับจะแอบไว้สองเครื่อง ฮัลโหลครับจอน้องได้แล้วครับมารับได้เลยครับ
โอ้ไม่เดี๋ยวจะโดนผมจะโดนรางวัลนี้มาผมผมมีตั้งเรื่องนู้นผมมีตั้งว่าเรื่องไอ้ที่ว่าจะฉีดวัคซีนนั้นมันมีอาการบ้างอะ
ของพี่ตีมีอาการไม่เมื่อยแค่สามวันแรกเท่านั้นแหละแล้วก็หลังจากนั้นก็โอเคตอนนี้ปกติแล้วครับ
อ๋อเป็นแค่รับวันแรกคือไม่เมื่อยอย่างเดียว
ใช่ ได้ฮะใช่ฮะใช่
พอดีเวทผมไปกินตัวตัวเจ้าเลย
อ๋อก็กินน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอครับน้องพีค กินน้ำเยอะๆพักผ่อนเพียงพอกาแฟน้ำชาอย่าไปกินมันก่อนนะครับ
อ๋อครับ อ๋อครับครับโอเคครับ
หลับ หลับให้เยอะๆนะครับ
ครับครับครับได้โจ้ก็มาปุ๊บก็ไปก่อนเดี๋ยวผมขอตัวไปอีกทีนึงพอดีผมไม่ว่าง
<laughs> ได้ครับสบายมากครับน้องพีค
ครับครับผมแค่นี้กันนะ
ครับผมสวัสดีครับ นะฮะ มาเริ่มกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆโอเคพอดีมีสายเข้ามา ก็ ขั้นต้นนะครับเพื่อนๆส่งมานะครับก็มากได้การอยู่นะครับเลขที่บัญชีธนาคารโอนเงินให้มาเรียบร้อยครับเดี๋ยวขอนับเหรียญก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะแยกประเภทว่าตรงกันไหมนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ห้าสิบ เท่าไหร่นะครับห้าสองห้าสี่ ห้าหกห้าแปดหกสิบหกสองหกสี่หกสิบห้าครับจำนวนใกล้เคียงเดี๋ยวเดี๋ยวจะตรวจสอบอีกทีนึงครับตรวจสอบเสร็จก็จะ อ่าโอนเงินให้ทันทีครับแต่ตอนนี้นะครับเหรียญที่เข้ามานะครับต้องถูกแช่น้ำยาเดตตอก่อนเลยนะครับ เพื่อว่าลูกค้าเวลาซื้อไปแล้วจะได้มั่นใจนะครับ นะครับแช่น้ำยาเดตตอเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ตรวจสอบว่าตรงกันไหมกับที่เพื่อนๆส่งมานะครับ แล้วก็โดยส่วนตัวก็คือน้ำยาเดตตอล้างมือเหมือนกันครับ <laughs> แล้วก็ก่อนจะส่งของออกนะครับติจะแช่น้ำยาเดตตอให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปวิดีโอครับสวัสดีครับ